อยากเห็นหน้าเลย
อยากเห็นไหม
อยากดี
เดี๋ยวหนูตั้งกล้องแป๊บนึง
เอาละเอาละเว้ยเอาละเว้ย
อ่ะ เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยกล้ามใหญ่กว่ากูอีก มา เฮ้ย โอ้ย แล้วพี่โชว์เดี๋ยวพี่โชว์บ้าง ลิ้นมาเอาละเว้ย โอ้อะไรเนี่ย
หนูโคตรชอบเลยพี่
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกเนี่ยพี่กันจะแนะนำร้านประจำที่พี่กันเติม ชื่อร้านปลาป่องรับเติมเกมราคาถูก ก็คือร้านนี้นะทุกคนผู้ติดตาม ห้าพัน กว่า ร้านนี้เขารับเติมทุกเกมนะทุกคนแม้ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยพี่กันเติมที่ร้านนี้ร้านเดียวนะทุกคนเพราะว่าพี่กันถูกใจในการที่เขาตอบไวมากๆถ้าคนทุกคนไหนที่จะทักไปเติมเนี่ยอย่าลืมบอกเขาว่ามาจากพี่กันนะเพราะว่าทุกคนจะได้ส่วนลดครั้งแรกที่ไปเติม
สวัสดีค่ะ
Show here, here, here.
ฮัลโหล
Your boy, boy,
อ่าฮัลโหล
boy, boy,
No I
boy.
I know boy.
You're a boy.
No no no.
Show here, show your bars.
อ่า no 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 no.
Show here, here, here. You have a lot of beard. Ah.
ทำอะไรอยู่
รอเล่นครับ
หรอ
ใช่ครับ
เหงาเหงาไหม
เหงาครับ
เหงามากเป้า
มากครับ
มีแฟนหรือยัง
ยังครับ
อืม
ไม่ทำอะไร
แล้ว แล้วอยากมีแฟนไหม
อยากอยู่ครับ
อยากมีแฟนหนึ่งวันไหม
แล้วพี่จะเป็นให้ผมเหรอ
วันเดียวนะ
สวัสดีพี่
ได้ปะล่ะ
ได้ครับ
เธอรับได้ป่ะวันเดียวอะ
ได้ครับ
แบบวันไนท์อะ
ได้ครับ
แบบ วันแบบว่าเอ่อวันแบบ Wonder one day the wanna better blue yeah uh, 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 whoa อะไรประมาณเนี้ย
ไม่ครับร้องเพลงให้ผมฟังเฉยเลย
อะไรนะ
ร้องเพลงให้ผมฟังก็ได้
<laughs> อยากฟังอย่างอื่นปะล่ะ
อยากครับ
แบบ โอเคอย่างอื่นนะ <clears throat> Where the hell they now baby baby
เพราะจริงพี่เขาเขาจะ
อะไรนะ จริงปะ
จริงครับ
ขอบใจนะครับ
เขาร้องร้องอีกเด้อพี่
ได้ได้ครับจะ Where the blade when the sick bro that cool the bad no I'm mama sakadu กุ๊กกุ๊กกุ๊ก I'm mama อุ๊กอุ๊กอัปปุ๊กอัดุกตุกดุกตุกดุกดุก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อมิ้น
มินเหรอแล้วทำไมไม่ให้พี่ดูหน้า
กลัวว่าหนูจะไม่น่ารักในสายตาพี่
ไหนดูก่อนต้องดูก่อน
และถ้าหนูไม่น่ารักพี่จะรักหนูไหม
แล้วต้องดูเราก่อนไม่มีใครตัดสินเราได้หรอก
แล้วถ้าหนูเปิดแล้วพี่จะรักหนูไหม
ไม่รู้ดิ จะตรงสเปคไม่ตรงสเปคพี่ก็ไม่อะไรขนาดนั้นหรอก
อืม
จริง
อ่ะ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 
เชี่ย เชี่ยวะ เดี๋ยว เดี๋ยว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  กูตาฝาดได้ป่าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ กูตาไอ้ แม่ ไอ้ กู เรดาร์พังไอ้
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้
อ่าทำอะไรกันอยู่คะ
เสียงหวานดีวะชอบชอบ
หนูไม่ได้หวานแค่เสียงนะ
เอา
อุ้ย
แล้วพี่จะรู้ได้ยังไง
อะไรอ่ะอุ้ยอะไรหวานอีก
หนูเอวเอวหนูหวานด้วยนะ
เอวหวานด้วยเหรอ ชอบ
ชอบ
ชอบแบบหัวโล้นไหมครับ
เออชอบเลยอ่ะแบบ ลื่นๆดี
อุ้ยหัวโล้นแบบ
ชอบชอบหนูชอบเพราะว่าหนูเป็นคนชอบลูก
อืมชอบรูปชอบรูป
พี่ไม่ใช่หมานะ
แล้วแล้วถ้าถ้าหัวตัดอะชอบรูปไหม
ก็ก็ก็ดีนะ
อุ้ยดีเลย
ชอบรูปหรือชอบ
อยากเห็นหน้าจังเลย
หนูขอรูปได้ไหมล่ะ
อยากเห็นหน้าจังเลย
ไม่หนูถามก่อนขอรูปได้ไหมล่ะ
ได้หมอ
ได้
เอออย่างที่หนูบอกไปอ่ะหนูไม่ได้หวานแค่ เสียงนะเอวหนูหวานด้วย
รูปเลยโอมพี่ก็ให้
อยากเห็นไหมอยากเห็นเอวหนูปะ
ทำให้ดูหน่อย
อยากเห็นไหม
อยากดี
เดี๋ยวหนูตั้งกล้องแป๊บนึง
เอาละเอาละเว้ยเอาละเว้ย
อ่ะ เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยกล้ามใหญ่กว่ากูอีก
มา เฮ้ย
โอ้ย แล้วพี่โชว์เดี๋ยวพี่โชว์บ้าง
ลิ้นมาเอาละเว้ย
หนูโคตรชอบเลยพี่
พี่พี่ พี่ผม ติดตามติดตามพี่อยู่พี่ อ๋อใช่ครับ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมคะ โว้โอ้ my god เลยค่ะ หนูชอบมากค่ะ <laughs>
แบบรีบรีบรีบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม อันนี้นอนเล่นอยู่เหรอ
ครับนอนเล่นอยู่ครับ
อืม ว้าว หุ่นดีจัง
นอนเล่นด้วยกัน
อะไรนะ
นอนเล่นด้วยกันนะครับ
จะดีเหรอคะ
ดีสิครับ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือ
เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจ
อะไรอ่ะ
ไม่มือมือเราชอบไปลั่น
อ๋อฮะนั่นแหละ
เอ่อ แล้วเราก็ยังไม่ได้นอนอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ ไปนอนกับเธอดีไหม
แล้ว ได้อยู่นะ ฮะ
จูบกันก่อนไหม
เมียเมียจีปะล่ะ
เราไม่เราจูบกันก่อนไหม
จุ๊บเหรอ
ใช่ขอจูบได้ไหม
อันนั้นใครอ่ะ
หลานหลาน
ฮะ
ตอนนี้จูบกันไหม
จุ๊บปากเหรอ
ใช่ ได้ไหม
ได้
มามาดีมา
ได้
สวัสดีครับ อ่าทำอะไรคะ นอนเหรอ อืม มีคนนอนด้วยหรือยัง มีคนหนึ่งแล้วเหรอ มีเมียแล้วเหรอพี่ ให้หนูไปนอนด้วยปะ อืม พี่พี่เอากล้องขึ้นมาข้างบนเถอะ คือพอดีหนูเป็นคนจิตใจอ่อนไหวง่ายพี่หนูแบบเป็นคนแบบว่าตกใจง่ายคือหนูบันทีเห็นอะไรแบบนี้ <laughs> เจ๊ทำไรเจ๊ เจ๊ทำไรอยู่เจ๊เจ๊ทำไร ไหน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 เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ตกใจยังไงนะ เฮ้ยเจ๊ดักฟันด้วยเหรอ เอาจ้ะเจ๊เจ๊กูดักฟันด้วยว่า เจ๊
ไม่ได้ดักฟัน
แล้วทำอะไร ฟิลเตอร์
ทำใจเธออยู่
ทำอะไรนะ รีบอง สวัสดีค่ะ
นะครับพี่
ทำอะไรวะ
นอนอยู่พี่
นอนเล่นเนาะ
ครับ
อืม ขอไปนอนเล่นด้วยด้วยคนได้ปะ
ไอ้พี่ นี่นอนนี่ นี่
อ๋อ
แบบรีบรีบรีบ